เอาสวัสดีครับแม่
จ้า
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
จังใดคือว่าฝันได้คัก เท่แม่
เอาก็ยังว่ามาเฮ็ดทำความสะอาด
ครับ
มื้อที่แรก แม่ก่อนสิทำความสะอาดแม่ก็เลยขอ
ครับ
ปู่ ปู่เอ้ยให้ตัวดีแน่เด้อลูกหลานก็ได้เฮ็ดได้สร้างแน่ว่าซั่น้
ครับ โอ
อันมันก็ให้ยายหั่นจุดธูปบอกแม่ธรณีพร้อมว่าบ่ต้องมารบกวนเพิ่นดอกจะให้เพิ่นอยากไล่
ครับ ครับ
ให้เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ให้แน่ว่าซั่นพอได้กินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่นว่า
อืม ครับโอ้
บัดนี้ยามมื้อแลงเลยไปนอนตี 4ก็เลยฝัน
ครับ ครับ
ฝันเพิ่นได้ว่าเอามึงอยากได้อีหลีบ่น้อยสั่นผู้ชายร่างดำผู้บักใหญ่
ครับ โอ้
คือสิแม่นปู่รักบ้านรักเมียงเฮานี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาน้อยมึงอยากได้มึงก็ซื้อเอาโลดเด้อหั่น
อืม ครับ
เว้าแล้วรถสะเดิดขึ้น
ครับ
ความฝันมันก็ฝันเท่านี้ล่ะคันฝันเออ
ฝันตัวนี้ ครับ
แต่ว่าฝันแต่ละเที่ยนี่ก็คิ้วอยู่
โอ
หาก้โดนๆมันจังค่อยฝัน
ครับ
ค่ะแม่
เออบ่แม่นว่าฝันต่องวดต่องวดหั่นนะ
อืม
อันนี้ก็หัวแต่มาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
ครับ
หัวแต่มาเฮ็ดให้เพิ่นนี่มื้อที่สี่มื้อที่ห้านี่ล่ะเฮ็ดทำความสะอาด
ครับมาเฮ็ดความสะอาดอยู่นี่บ่แม่
จ้า
ครับโอ้
เฮ็ดแล้วก็ขอเพิ่นนี่ล่ะ
ขอเพิ่นอยู่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่แม่
แม่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีปู่รักบ้านรักเมียงอยู่นี่
ครับโอ้
เพราะว่าอั่นลูกหลานไปไสไปนอกไปหน้าก็มากราบมาไหว้ไปไสออกไปไสก็มาคารวะเพิ่นตลอดหั้นนะ
ครับ
อัน
อืม
เพราะว่าอันเพิ่นอันศักดิ์สิทธิ์ปู่อยู่นี่กับเพิ่นก็สิให้เฮาตัว
ครับ
เพิ่นอยากให้เฮาได้ให้อยากให้ดีตัวเพิ่นจังค่อยเข้าฝันเนาะ
ครับ
บ่เคยเข้าฝันจักเที่ยแหม
โอ้
ก็บ่เคยฝันเห็นจักเที่ย
แม่ ครับแม่มาทำความสะอาดอยู่นี่
แม่น
เลยจุดธูป
จุดธูป
ขอเพิ่นบอกเพิ่น
บอกเพิ่น
มานำกันจะคนก็แม่
ห่วยมามื้อที่แรกหั่นบ่แม่น30กว่าหวา
โอ้มาซอยกันอ่า
ค่ะ
เออ
นี่บ่แม่
มื้อที่สองประมาณ60นี่ละ
ครับ
นี่ละมื้อที่สามมีส่ำนี่ละ
ค่ะ
อื
นี่
ม
มื้อที่สามนี่มาเฮ็ดอยู่นี่สามมื้อนี่ละ
ครับ
มื้อที่สองหั่นมันจังสิหลายทั้งเอารถไถรถหยังมาดันมาห้ยังนำ
โอ อยู่วัดเก่าวัดล่างนี่เนาะแม่เนาะ
อยู่วัดเก่าวัดร้างร้างมาหลายปีแล้วเด้
ครับ
ค่ะ
นี่ แต่แม่นี่ก็ 62บัดนี้แม่เป็นเด็กน้อยขึ้นมาก็เห็นโลดนี่
อืม ครับ ครับ
วัดตัวนี่
โอ้ขอเพิ่นเลยจังไดก็แม่มาเพิ่นมาเข้าฝันติ
มาเข้าฝัน
ขอนสิแจ้ง
ก่อนสิแกล้งตี
ตีสี่
4แม่น
โอ้ครับมาจังไดก็แม่ในความฝันน่ะ
ในความฝันหั่นเพิ่นก็ไปหาเพิ่นเลยว่าน้อยซั่น
ครับ
มึงอยากได้ตัวดีบ่ซั่นโอ้ก็อยากได้อยู่ล่ะปู่ซั่นพอได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่นว่า
โอ้ ครับ โอ้
การอยากได้อยู่หั่นล่ะซั่นเออมึงเอาโลดซั่นน่ะกูสิให้มึง 59
ครับ โอ้
อืม
59ตัวเดียว
หาเก้าตัวเดียว
ค่ะ
โอ
ตื่นยาม้มื้อเช้ามาเฮ็ดทำความสะอาดบัดนี้ก็บอกหมู่เบิดดิ
ครับ
ก็บอกหมู่เบิดว่าอั่นปู่ให้เฮาเด้อเด้อว่าซั่น59ว่าซั่นซื้อเอาโลดว่าซั่นว่า
อืม ครับ โอ้
แล้วก็เว้าเท่านี้ล่ะ
เพิ่นมาจังไดครับ ในความฝันนะ
ในความฝันจักว่าเพิ่นไปจังไดอยู่ซื่อเพิ่นกับไปยืนอยู่ผู้บักใหญ่
ผู้ใหญ่
คูรูเลย
โอ้
ก็เว้ากันเลยนั่งเว้ากันจังซี่ล่ะนี่
ครับ
เพิ่นเว้าแล้วบัดนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นกลับบ่เห็นเพิ่นเพิ่นกลับไปโลด
ครับ
เจ้าของก็สะเดิดขึ้นโลด
ครับ
แล้ว
ดีครับเพิ่นมาขอนสิแจ้ง
ตี 4
โอ้
แม่เคยลุกตี 4 อัน 45 นาทีบัดนี้สะเดิดขึ้นมาเบิ่งนาฬิกามันเป็นตี
ครับ
4 34 นาที
ครับ
อืมค่ะ
อันได้เบิ่งนาฬิกาเอ้ากูเบิ่งนาฬิกากูคือเคยลุกตี 4:50ว่าซั่นว่าอัน45ว่าซั่นมันมาเบิ่งแล้วเอ้ามันตี 4หัวตี 4อัน34นาทีหนึ่งตัวนี่นะว่าซั่นว่า
ครับ โอ้
ก็เลยลุกเลยก็บ่ได้นอนต่อก็ลุกไปเลย
เป็นชายร่างดำตัวใหญ่บ่แม่
ผู้ชายร่างดำตัวใหญ่ก็สิแม่นปูหลักบ้านหลักเมียงเฮานี่ล่ะเพิ่นไปหา
ครับ ครับเพราะว่าแม่เพราะว่าตอนเช้าได้จุดธูปขอเพิ่น
แม่น
ว่าให้เพิ่น
อันจุดธูปบอกเพิ่นบอกแม่ธรณีพร้อมขอเพิ่นพร้อม
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
โอ้ก็ได้ตัวเดียวนะครับเนาะ
เออได้ตัวเดียวเออได้ตัวเดียวบ่ได้หยังจักบ่ได้บอกไปหลายตัวบอกตัวเดียวกูรู้เลย
ครับ ครับ
ว่าหาเก้าตัวเดียวโลด
ครับแม่
เอาแม่แล้วผู้อื่นเพิ่นมาฝัน
อันนั้น
บ่ยังเลยบอกนี่
อันนั้นก็จักเพิ่นสิฝันบ่ฝันก็บ่ฮู้จักแต่ว่ากันมาฮอดก็บอกหมู่รถเด้โอ้ยเมื่อคืนนี่เฮาได้ละเด้อว่าซั่นว่า
เอาแม่
ได้ละเด้อปู่ไปบอกละเด้อ
จุดอยู่วังไหนแม่ จุดอยู่ไหน
อันอยู่อันหลังอันต้นโพธิ์ใหญ่นี่
เอาแม่นี่ครับท่านผู้ชมครับ แม่เพิ่นขอเนาะครับเนาะจุดธูปขอปูเพิ่นนี่ครับบริเวณต้นโพต้นโพใหญ่เดี๋ยวบ่แม่สาธุเด้อครับท่านผู้ชมครับครับ
เป็นจุดตรงยูทูบอยู่หม่องนี้ขอเพิ่นอยู่หม่อง
โอ้
บัดนี้แม่ก็ทำความสะอาดอยู่หม่องนี้เลยเอาเลื่อยตัดหญ้าตัดไปนำ
ครับ ครับ จุดธูปขอเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะแม่
อยู่นี่ล่ะ
โอ้
ก็บอกเพิ่น
ครับ
ว่าปู่เอ้ย
ครับ
ลูกหลานมาเฮ็ดทำความสะอาด
ครับ
ให้มันแปลนให้มันรุ่งเรือง
ครับ
บอกตัวดีลูกหลานได้เด้อว่าสั่นว่า
ครับ
ยามมื้อแลงมากก็เลยไปนอนฝันตี 4
โอ้ ครับผม
จะทำความสะอาดไป
โอ้ต้นโพใหญ่เนาะแม่เนาะ
โอ้จุดธูปมองนี่บ่คะแม่
จ้านี่ล่ะหมองนี้
ครับ
อ๋อ
บ่เป็นไรเป็นร้อยกว่าหรอวะสองร้อยหรอวะ
ครับบริเวณต้นโพใหญ่
เออ
เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับแล้วก็ตกกลางคืนขอนสิแจ้ง
แม่น
ครับผมขอนสิแจ้งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอนสิแจ้งเพิ่นมาเข้าฝัน
จ้า
เพราะว่าตอนแม่มาทำความสะอาดนี่แม่ได้ขอเพิ่นไว้จุดธูปขอเพิ่น
แม่น
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่าตกดึกขอนสิแจ้งตี 4เล่นมาแม่
ตี 4
มาเข้าฝัน
แม่น
โอ้ครับท่านผู้ชม เป็นชายร่างดำ
แม่น
ชายร่างดำใหญ่
ใหญ่
โอ้อาจจะเป็นปู่ที่ปกปักรักษาอยู่นี่แม่นบ่แม่
แม่นก็ว่าปู่หั่นล่ะเพราะว่าปู่เพิ่นเป็นคนร่างดำผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้จนขนลุกเลยเนาะค่ะ
ผู้บักใหญ่ดำคือเรือหั่นแหล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นคนร่างดำเด้ปู่อยู่นี่
ครับ ครับ อืม
เพิ่น
จุดตรงต้นโพใหญ่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ โอ้แล้วเพิ่นมาเข้าฝันบอกตัวเดียว
บอกตัวเดียว
59
59 ตัวเดียวบ่ได้บอกหลายตัว
ก็ 59 ครับ
อ่า
ค่ะ
59 95นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
59
ก็กลับเอาตัวคันแม่นอันนี้แม่นบ่
กลับเอา <laughs> เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
โอ้สาธุนี่แม่ต้นโพนี่อยู่มาโดนหลายปีแล้วบ่แม่ต้นโพใหญ่
ว้าย 100 กว่าปีแล้วบ่แม่น200แล้วบ่นี่แต่แม่ก็62ปีนี่
โอ้ ครับผม
อ่ะ
โอ้สาธุนะครับเนาะปู่ จังใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นโชคเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ครับ แม่เพิ่นขอจุดตรงนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ คิดว่าเป็นปู่บ่ไปบอกแม่
ปู่เฮ็ดจั่งใดก็เป็นปู่
ครับผม
เพราะว่าผู้ใดฝันจั่งซี้ก็แม่นปู่เบิดหั้นนะ
ครับ อืม
มีแต่ปู่หั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นแต่สมัยตั้งแต่กี้หั้นเพิ่นขี่ม้าอ้อมบ้านคันเป็นวันศีลคันสมมุติว่ามื้ออื่นนี่สิเป็นวันศีลยามมื้อแลงนี่เพิ่นสิขี่ม้า เตือนคนโลดย้านคนสิบ่ไปวัดไปวานี่ล่ะติ
ครับ
ค่ะ
ขี่ม้าเออขี่ม้าอีหลี
อืม
ค่ะ
จนได้ยินเสียงแล้วบัดไทเจ้าก็ว่า สมัยตั้งแต่กี้มันก็ รักสมรักษาเพิ่นรักสมรักษาดีอีหลีคันเลี้ยงเราก็เลี้ยงแบบเต็มที่
ครับ
คันเลี้ยงเหล้าเลี้ยงไหไก่โตกระทืนนำเพิ่นให้จบไป
ครับ
จนแล้วหั้นนะ
ครับผมอ๋อ
ค่ะแม่ ค่ะ
ครับ
ก็ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะในการ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอบคุณ แม่หมายนะครับแม่เพิ่นว่านี่แหละครับ
จ้า
จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกปู่เพิ่นอยู่ต้นโพเนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับปู่เพิ่นก็มาเข้าฝันขอนสิแจ้งตอนตี 4ครับพี่น้อง ครับเอาบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวง่ายครับผม แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แม่หมายเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็ขอครับอยู่ต้นโพใหญ่เนาะครับเนาะครับ ตกดึกคอนสิแจ้งครับพี่น้องนี่ครับก็มีชายร่างดำสูงใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปบอกเพิ่นเด้อครับตัวเดียว59นะครับพี่น้องนี่ครับ เอาครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อครับผมครับเอาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับพี่น้องเงินไหลน่องทองไหลเข้าทุกท่านเด้อครับพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ